ท่านกำนันตำบลบัวคำ ท่านผู้นำหมู่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน กราบสวัสดีพี่น้อง ชาวตำบลบัวคำ ทุกท่าน ครับพี่น้อง ต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านต่างอำเภอ
สับสามาสิไล่ สดกันนะ
ที่เป็นเพื่อนแห เมื่อดีครับที่ มีงานอย่างที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากว่าคณะกรรมการหมู่สี่หมู่เก้าเพิ่นได้ร่วมจิตร่วมพลังกัน รักษาหนองให้สะอาด
นี่ต้องเกียร์ใส่นี่
ปล่อยปลาให้หลายหลาย ปล่อยปลา2-3 ปีที่ผ่านมาทางคณะกรรมการหมู่สี่หมู่เก้า บ่เคยได้จับ
แม่ลองไปใส่
แพงโตมันใหญ่ โตมันอ้วน ไว้ให้พี่ให้น้องเสี้ยนแหต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างหมู่บ้านพร้อมทั้งพี่น้อง ตำบลบัวคำ วันนี้พ่อได้ถามท่านกำนันท่านประธาน การ จัดลงป่าไปนี่ท่านกำนันตำบลบัวคำ ท่านผู้บังคับพันว่าได้มีรางวัลให้บ่เห็นบ่คุณเกียร์ เลี้ยวไปหนองเห็นขี่รถผ่านมาว่ามันดอกบัว ดอกบัวดอกจานนี่นะครับหนองนี่วะ เป็นตอนต้อนพี่น้องให้การสนับสนุนให้ความเมตตากับพี่น้องเจ้าหมู่ห้า
โอ้ยนายเลย
หมู่เก้าหมู่สี่หมู่ห้าหมู่เก้าหมู่สิบให้ทุกคนดู ครับ ก็ดีใจครับที่พี่น้อง เพราะว่าจะเป็นสีดอกจาน สีบานเย็น ที่ได้ลงไป จองสถานที่ที่หาปูหาปลา ไปป้อนลูกป้อนเมียผู้ใดหลายก็ไปซื้อไปขาย ตัวไหนไงครับ ขัดบอไปกินแต่ว่าบ่ไปทางคณะกรรมการเพิ่นก็จะซื้อให้ครับเพิ่นจะซื้อให้ จำหน่ายจ่ายแจกได้ ครับ พวกนี้ก็คงจะได้เวลาที่ พี่น้องจะได้
จัดแล้ว
ตามพื้นคนทัว วางแผนวางมอง
ไลฟ์สด
ผู้ใด ดวงดีก็จะได้ตัวใหญ่ได้หลายครับก็ขอ อำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หมองนี้นะครับ
นี่ตาท้ายเอาอัน
แต่อยู่ในหนองบอนใหญ่ของเขา
สิ่งที่ได้ปัก
เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซองแม่นางธรณีปกปักรักษาคุ้มครองปกป้องทุกท่าน
กินใหญ่นี่ มันสิปีเด้อ
หุ่นเบิดหุ่นเบิด
ให้ตลอดปลอดภัยอย่ามีภัยอันตรายมาเบียดเบียนเด้อพี่น้องเด้อหาป่าให้ได้หลายๆมากมายกายกอง คุ้มค่าอย่าจะได้จมว่าโอ้ยไปลงปลาหนองบอนปีที่ผ่านมาบ่คุ้มค่า
ปืนโอ้ยเอาปืนแม่กูได้ต่อเว้ย ยิงแม่กวนหมูรวดเถอะ
ลงทุนไป500ลงทุนไป300ได้ปลาหมดเดียวอย่าให้พี่น้องได้ว่าให้พี่น้องได้หาเมียควันเมีย แล้วก็ใส่รถ จนล้นล้นเหลือล้นด้วยพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคนขอให้เจ้าที่เจ้าฐานปกปักรักษาบัดนี้คงจะได้เวลา ที่ทางคณะกรรมการ ตั้งไว้แล้วครับเวลาประมาณ4 โมงเช้า 7 นาฬิกา ครับคงจะได้เวลาผมครับ
โอ้ต้องไปซื้อรวดเดียว มัน4 โมงแล้วเนาะ
เปิดการลงแหณบัดนี้ครับผมเพื่อนครับ โอ้ เอา โอ้ ดีใจ ดีใจ แหตรงแบบนี้
จัดเลย จัด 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 อุ้ย ปลาติดแห บอล โอ้ บักนิลใหญ่หั่น แม่นแล้ว แม่นแล้ว เอา นี่ล่ะ เป็นจังแม่นนี่ พุ่นมันจีกแห เห็นบ่พุ่น นี่ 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 เม็ดอยู่นี่ โอ้ย ปลดแต่นี่ ปั๊บนี่กัน
ไม่หยอกพอ ไอ้มด
ตอนนี้พ่อใหญ่เคนเตรียมพร้อมแล้วครับ
เราไปไทยถูก
ไปแล้วครับ อาเคน
ไม่ไทยถูก
<laughs>
ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในนามคณะกรรมการจัดการ ลงปลาการกุศลในครั้งนี้นะครับ ตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านเหล่ากลาง ทั้งสองหมู่บ้าน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องเซียนแหทุกท่านทุกคน ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ ในวันที่ 5 มีนาคม